ชื่อนกนะคะ อ่า อายุสามสิบเจ็ดแล้วนะ จะสามสิบเจ็ดแล้วก็ก่อนหน้านี้เป็นแม่ค้านะ ทุกคนเป็นแม่ค้าตลาดนัดนะ ตอนที่แบบว่ามาเจอมาเจอดอกบิดอะคือแบบว่าสภาพเนี่ยคือตกงานเลยอะคือคือเป็นคนตกงานแล้วก็คือแบบว่ามีหนี้ด้วยอะคือไม่เหลืออะไรเลย
อือฮึ
ทุกคนไม่แบบไม่มีตังค์เออ แล้วก็ทีเนี้ยพอมามาเจอกับดอกบิดอะ
ครับ
คือเหมือนกับว่า เฮ้ยเรามาเจอ เรามาเจอเครื่องมือที่มันสามารถทำให้เราแบบว่า ออกจากชีวิตตรงนั้นแล้วอะฉันอยากออกจากคือมาเจอนะยังไม่ได้รู้นะว่าตัวเองจะทำได้หรือเปล่า
อือฮึ
ไม่รู้หรอกว่าตัวเองจะทำได้ไหมแต่แค่เราตัดสินใจแล้วว่า
อือฮึ
ฉันจะเรียน จะเรียนจะแบบจะเรียนรู้นะคะ อยากเรียนรู้เพราะว่าเราเห็นแบบบอสอะสามารถที่แบบจะสอนทำให้คนหลายคนคือแบบปลดหนี้ปลดสินแล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจแบบได้เยอะมาก มีรายได้เป็นแสนเยอะมาก เราอยากเป็นคนนั้น เราอยากเป็นคนนั้น เราเลยอยากเรียนกับผู้ชายคนนี้ เราอยากเรียนรู้เราอยากได้ความรู้เราอยากทำธุรกิจเองประมาณเนี้ย ก็คือเข้ามาเพื่อที่แบบว่าเรียนรู้เพื่อที่จะทำเป็นจริงๆอ่ะทุกคนนะคะ แล้วก็ผ่านไปหนึ่งปีเนี่ย
ครับ
ก็คือได้ปลดหนี้ปลดสินได้มีเงินอ่ะ ได้แบบ ได้ยิ้มได้ตลอดเวลาทุกคนมันไม่ต้องเครียดถึงเรื่องแบบว่าภาระค่าใช้จ่ายอะไรแล้วอ่ะ